มีคนถามว่าเผ็ดบอสำหรับผมเผ็ดนิดเดียวครับ อืม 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 ครับ อืม แจ่วเปียงอนลำยา โค้ชนายสวัสดีครับ <coughs> มาพี่น้องวันนี้ได้นี่เสือสะดุ้งไฟของแท้ครับพี่น้องนี่ มา มาเลยครับด้วยทั้งการทั้งการทั้งสุปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมากัมพูชา เกาหลีเอเชียยุโรปอเมริกาไม่กินกันพี่น้องจินเจ้าอันนี้เป็นน้ำเดินอันจิตเอิกบ่อเหนืองฝ่านึกชอบงอนเวยเยามาพี่น้องบัวอะไรอย่างนะครับนะมา นี่ โอ้ยอย่างไม่ไหมเลย อ่ะพากลางกัน เสือสะดุ้งไฟ สะดุ้งอีดีครับพี่น้องนี่ <laughs> นี่ มา แสบๆน้ำกันพี่น้อง หั่นยังไงล่ะมา ทางนี้เลย โอ้เป็นแต่แสบ แบบนี้แหละ ของแสบ มา ลองลอง นี่ อืม อืม แซ่บ
เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องมาเด้อครับมา โอะไรห่าง เกต โอเกต เสียงเบาๆจ้ะ มาได้ว่าเสียวจะเดิมกับโซมาหลาน <laughs> กำลังแซววันเสาร์อาทิตย์แป๊บ อ้าย มาน้ำจิ้มเจียว อู้ อืม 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 ครับ อืมแซ่บนัว อืม อืม ชอบหลาย Today I have beef, uh, grilled beef uh, biscuit today. Very good. แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เสือสะดุ้งไฟเนาะ อืมนะ ทำไปที่ได้ไหม อืม มา เพิ่นว่า สีเขียวมันบ่มันบ่เผ็ดว่าซั่นมันพริกหวานว่าซั่นมาเดี๋ยวจัดให้พริกแดงเลย นี่ มีคนถามว่าเผ็ดบ่สำหรับผมเผ็ดนิดเดียวครับ อืม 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 ครับ อืม แจ่วเปีย งอนลำยา ครับ อืม เสียงก็สิดังด้วยครับวันนี้ก่อสร้างอยู่ข้างบ้าน อ้ายแซ่บ อืม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใครเฮ็ดลงคลิป นั้นยาวลงเลย หนุ่มน้ำเนาะ น้ำจาง รับบ้านเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะตกแต่งภายใน บิวอิน แซ่บ หืม อืม อร่อยมาก อืม เสือร้องไห้ตรงเป็นแบบข้าวมันพี่น้อง อืม อืม ยังบ่ขาดเตะเขาโกรถ <laughs> อืม อร่อย งอนงอนงอน อืม อืม มา อืม อืม อ่า อร่อย แดดลมๆตกมาจวนกันพี่น้อง แซ่บหลาย อืม อร่อยมาก อืม อืม So good. อืม เหนียวได้หน่อยนึงพี่น้อง นี่แหละเหตุผมที่ผมพา จุสดๆดีกว่า ถ้าย่างแล้วมันจะเหนียว อืม ไม่เอา อืมอืม อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม เคี้ยวยากมาก <laughs> มา อืม แช่ช่องฟีดด้วยพี่น้องเด้อ สุดยอด อันนี้เป็นไขมัน นี่เป็นเนื้อ อืม มา อืม มาดูท้ายให้สุดพี่น้อง อันนี้เอาไปให้พี่เขยพี่สาวกิน อืมอืม จับเหมือนเดิม อืม อืม หยาบเนี่ยเจ๊เขาโกรธแล้ว อืม อืมจับ อ๋อจุงกะงอนหลำ delicious แซ่บหลายพี่น้อง อร่อยมากๆ อ่ะ มื้อนี้ผมพ่อที่มีพี่น้องนะมื้อหน้าผมหาเด็ดมุมแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายชาวชาวเวเซียนบ๊ายบายกับเอ็นยูเนีย love you all love you เวียดนามบ๊ายบายตอนมากันเสียบายบ๊ายบาย love you. <laughs>